มอไซค์นี่ก็ขวางเขาเลยนะ
อืม มาจากไหนวะ
ฮัลโหลครับ ใช่ครับถามได้เลยครับ อ่าครับผมครับ ครับ ครับครับ ครับ อืมน่าจะเป็นของคนละล็อตกันครับถ้าอย่างนั้น ครับ อืม G90 เหรอครับ อืมถ้า G90 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโรงงานเขามี Firmware ปล่อยให้ดาวน์โหลดได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองถามให้แล้วกันครับ อย่างนี้ได้ไหมครับพี่ส่งอีเมลเข้าที่อีเมลร้านนิดนึงแล้วก็ระบุของพี่สั่งซื้อกับที่ร้านโดยตรงหรือเปล่าครับหรือว่าสั่งซื้อผ่าน ถ้าอย่างนั้นระบุ ชื่อผู้สั่งซื้อกับเบอร์โทรครับ แล้วก็ในเนื้อหาอีเมลก็เขียนว่าขออัปเดต Firmware ครับแล้วเดี๋ยวผมถามโรงงานเขาให้ครับว่าเขามี Firmware ปล่อยให้หรือเปล่า ถ้า